ปัจจุบันนอกจากโครงการรถไฟทางคู่ระยะเร่งด่วนที่เปิดให้บริการสองสายทางและอยู่ระหว่างก่อสร้างห้าสายทาง การรถไฟแห่งประเทศไทยยังมีแผนดำเนินงานรถไฟทางคู่ระยะที่สองอีกเจ็ดสายทางดังนี้ ช่วงปากน้ำโพเด่นชัย ช่วงเด่นชัยเชียงใหม่ ช่วงขอนแก่นหนองคาย ช่วงชุมทางถนนจิระอุบลราชธานี ช่วงชุมพรสุราษฎร์ธานี ช่วงสุราษฎร์ธานีชุมทางหาดใหญ่สงขลา และช่วงชุมทางหาดใหญ่ปะดังเบซา โดยรายละเอียดของแต่ละช่วงมีดังต่อไปนี้ ช่วงปากน้ำโพเด่นชัย ระยะทาง สองร้อยแปดสิบเอ็ด กิโลเมตร รูปแบบโครงสร้าง ระดับพื้นดิน ทางรถไฟยกระดับ และอุโมงค์ ความเร็วในการให้บริการ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง จำนวนสถานี สามสิบเก้า สถานี ย่านกองเก็บและขนถ่ายตู้สินค้า สาม แห่ง สถานีบางกระทุ่ม สถานีวังกะพี และสถานีศิลาอาสน์ ระบบราง ขนาดกว้าง หนึ่ง เมตร สถานะอยู่ระหว่างจัดทำข้อมูลเพื่อเสนอขออนุมัติโครงการ และพิจารณา อี ไอ เอ คาดว่าจะเริ่มก่อสร้าง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก คาดว่าจะเปิดให้บริการ ปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ช่วงเด่นชัยเชียงใหม่ ระยะทาง หนึ่งร้อยแปดสิบเก้า กิโลเมตร รูปแบบโครงสร้าง ระดับพื้นดิน ยกระดับ และอุโมงค์ ความเร็วในการให้บริการ แปดสิบถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง จำนวนสถานี สิบเจ็ด สถานี ย่านกองเก็บและขนถ่ายตู้สินค้า สอง แห่ง สถานีห้างฉัตร และสถานีสารภี ระบบราง ขนาดกว้าง หนึ่ง เมตร สถานะอยู่ระหว่างจัดทำข้อมูลเพื่อเสนอขออนุมัติโครงการ และพิจารณา อี ไอ เอ คาดว่าจะเริ่มก่อสร้าง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก คาดว่าจะเปิดให้บริการ ปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ช่วงขอนแก่น หนองคาย ระยะทาง หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด กิโลเมตร รูปแบบโครงสร้าง ระดับพื้นดิน และยกระดับ ความเร็วในการให้บริการ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง จำนวนสถานี สิบห้า สถานี ย่านกองเก็บและขนถ่ายตู้สินค้า สาม แห่ง สถานีเขาสวนกวาง สถานีหนองตะไก้ และสถานีนาทา ระบบราง ขนาดกว้าง หนึ่ง เมตร สถานะรายงาน อี ไอ เอ ได้รับความเห็นชอบแล้ว อยู่ระหว่างกระทรวงคมนาคม พิจารณาเสนอขออนุมัติคณะรัฐมนตรีเพื่อดำเนินโครงการ คาดว่าจะเริ่มก่อสร้าง ปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก คาดว่าจะเปิดให้บริการ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ช่วงชุมทางถนนจิระ อุบลราชธานี ระยะทาง สามร้อยแปด กิโลเมตร รูปแบบโครงสร้าง ระดับพื้นดิน และทางรถไฟยกระดับ ความเร็วในการให้บริการ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง จำนวนสถานี สามสิบห้า สถานี ย่านกองเก็บและขนถ่ายตู้สินค้า สี่ แห่ง ที่หยุดรถบ้านตะโก สถานีบุรุษี สถานีหนองแวง และสถานีบุ่งหวาย ระบบรางขนาดกว้าง หนึ่ง เมตร สถานะรายงาน อี ไอ เอ ได้รับความเห็นชอบแล้ว อยู่ระหว่างการรถไฟแห่งประเทศไทย จัดทำข้อมูลเพื่อเสนอขออนุมัติโครงการ คาดว่าจะเริ่มก่อสร้างปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก คาดว่าจะเปิดให้บริการปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ช่วงชุมพร สุราษฎร์ธานี ระยะทาง หนึ่งร้อยหกสิบแปด กิโลเมตร รูปแบบโครงสร้าง ระดับพื้นดิน และทางรถไฟยกระดับ ความเร็วในการให้บริการ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง จำนวนสถานี ยี่สิบสอง สถานี ย่านกองเก็บและขนถ่ายตู้สินค้า หนึ่ง แห่ง สถานีชุมทางบ้านทุ่งโพ ระบบราง ขนาดกว้าง หนึ่ง เมตร สถานะ อยู่ระหว่างจัดทำข้อมูลเพื่อเสนอขออนุมัติโครงการ และพิจารณา อี ไอ เอ คาดว่าจะเริ่มก่อสร้างปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก คาดว่าจะเปิดให้บริการปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ ช่วงสุราษฎร์ธานี ชุมทางหาดใหญ่ สงขลา ระยะทาง สามร้อยยี่สิบเอ็ด กิโลเมตร รูปแบบโครงสร้าง ระดับพื้นดิน ยกระดับ และอุโมงค์ ความเร็วในการให้บริการ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง จำนวนสถานี หกสิบห้า สถานี ย่านกองเก็บและขนถ่ายตู้สินค้า สอง แห่ง สถานีชุมทางทุ่งสง และสถานีบางกล่ำ ระบบราง ขนาดกว้าง หนึ่ง เมตร สถานะ อยู่ระหว่างจัดทำข้อมูลเพื่อเสนอขออนุมัติโครงการ และพิจารณา อี ไอ เอ คาดว่าจะเริ่มก่อสร้างปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก คาดว่าจะเปิดให้บริการปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ช่วงชุมทางหาดใหญ่ ปาดังเบซา ระยะทาง สี่สิบห้า กิโลเมตร รูปแบบโครงสร้าง ระดับพื้นดิน และยกระดับ ความเร็วในการให้บริการ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง จำนวนสถานี สาม สถานี ย่านกองเก็บและขนถ่ายตู้สินค้า หนึ่ง แห่ง สถานีปาดังเบซา ระบบราง ขนาดกว้าง หนึ่ง เมตร สถานะ รายงาน อี ไอ เอ ได้รับความเห็นชอบแล้ว อยู่ระหว่างจัดทำข้อมูลเพื่อเสนอขออนุมัติโครงการ คาดว่าจะเริ่มก่อสร้างปี สองพันห้าร้อยหกสิบหก คาดว่าจะเปิดให้บริการปี สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ จากภาพรวมแผนดำเนินงานรถไฟทางคู่ระยะที่ สอง ทั้ง เจ็ด สายทาง นายนิรุฒ มณีพันธ์ ผู้ว่าการรถไฟแห่งประเทศไทย ได้เน้นถึงประโยชน์ที่จะเกิดเมื่อโครงการรถไฟทางคู่ระยะที่ สอง ดำเนินการก่อสร้างแล้วเสร็จว่า จะช่วยส่งเสริมให้เกิดการขนส่งสินค้าผ่านระบบราง เพิ่มขึ้นจาก สิบ ล้านตันต่อปี เป็น ยี่สิบ ล้านตันต่อปี กระตุ้นให้ประชาชนและนักท่องเที่ยวหันมาใช้รถไฟเดินทาง เพิ่มขึ้นจาก สามสิบห้า ล้านคนต่อปี เป็น แปดสิบ ล้านคนต่อปี ทำให้เศรษฐกิจของประเทศเติบโต และมีส่วนสำคัญในการพัฒนาคุณภาพชีวิตของประชาชนให้ดียิ่งขึ้นต่อไป